ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ทำทุเรียนเนี่ยในเรื่องของใบสวยมากนะครับ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการรักษาหางแย้ แล้วก็รักษาลูกไซส์ขนาดนี้นะครับ สักกำมันจะทิ้งนะครับ ลูกสวยขนาดไหนมันกับบะเหลืองของเขานะ เพราะมันอยู่ทางลุ่มทางบนมันติดไปละหันก็นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเร่งนะครับเพื่อโอยนะครับ ต่อให้มีขนาดไหนเขาก็เหลือไว้บ่ได้นะครับ ไว้ตั้งลุ่มน้อยบ่เป็นหนังตั้งบนเฮาไว้นักได้แขวนเพื่อเน้นบนเป็นหลักตั้งบนทรงดีทรงสวย แต่ตั้งลุ่มนะครับ เน้นอยู่เน้นรอดเน้นมีกุ๊กกิ่ง การทำทุเรียนทำทุเรียนทางพื้นทางเหนือเนี่ยยังยังโยงไม่เป็นนะฮะ
บ่เป็น
ยังโยงหนึ่งเชือกใหญ่นะครับไม่เป็นแล้วก็เชือกฟางยังไม่เป็นมีแต่เต้าลูกนะครับ ตุ้มลูกเอาไว้ เสียดายเท่ากับเสียหาย ครับ
บ่ใครไหวละล่าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ล่าง
สวัสดีเจ้
ครับพ่อสวัสดีครับ
ร่างกาย
า
สวัสดีครับ
บ่ใครไหว
สวัสดีครับ
เจ้า
ป้าละอองเดือน
ดาว
เจ้า
ป้า
เดือนพูดเดือน
ดาวเดือน
อ๋อนี่นี่เดือนถูกแล้ว
พูดเดือน
เออ
อันนี้ป้าละอองดาว
จ้ะ
ครับ
ปีก
หน้าตาคล้ายกันนะครับ เป็นฝาแฝดอ่า อันนี้ป้าน้อย
จ้ะ
อันนี้ป้าใหญ่
เออ
ครับสวนสวนคำหวาน มันมีทั้งสามสวนสามสวน
คัน คัน คันหวานจ้ะ
คำหวานแล้วก็
ล้มหลวง
คุณปู
ล้มหลวงอย่างแฮม
คุณปู
คุณปูคุณปูของผม
คุณปูครับ มันแยกกันตั้งใดในแยกแยกตรงไหน
มันอยู่โซนเดียวกันหมดครับ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็เจอแล้วครับ
แต่ไป
หนึ่ง
คนละดอยละดอย
อ๋อคนคนละม่อนดอย
ครับ
จ้ะ
ครับ
เราไปถึง
อืมวันนี้เกษตรเปิดใจสัญจรมาที่จังหวัดน่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงแรก ๆ ที่ทำทุเรียนนะครับ มีสองสายพันธุ์เอ้ยมันมีเยอะกว่านั้นเนาะใช่ไหม
นี่หลายสายพันธุ์แต่มันแต่บ่บ่มีหลายต้น
มีมีหลายสายพันธุ์ อ่า
หมูหมูกับหมอนเยอะ
มูซันคิงเยอะ
เจ้า
หมอนเยอะ
มั่ง
ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ทำทุเรียนเนี่ยในเรื่องของใบสวยมากนะครับ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการรักษาหางแย้ แล้วก็รักษาลูกไซส์ขนาดนี้นะครับ วันนี้เราตามเข้ามาเพื่อสืบเสาะมาจากปัญหาที่ทั้งป้าเล็กป้าน้อยป้าน้อย
ป้าน้อยป้าน้อย
ปะปะน้อยกับปะ
ทั้ง
ป้าใหญ่
ใหญ่
ทั้งป้าน้อยป้าใหญ่นะครับ <laughs> มีโจทย์ให้เรานะเราก็เดินทางนะสัญจรมาถึงที่นี่นะครับ เพื่อบรรยายก่อนที่เราจะไปบรรยายที่โรงแรมน้ำทอง เราเข้ามาดูสภาพจริงก่อนว่าแปลงตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็มาทั้งได้ชิมมูซันคิงเรียบร้อยนะแล้วก็มาเดินดูผลผลิตที่ยังคงค้างอยู่ ว่าในแปลงเนี่ยจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็มาเจอหลายรูปแบบหนึ่ง
เอากันไกลกัน
ในเรื่องของการแต่งกิ่งนะครับ
คือเปิดสอนเลย
แต่งกิ่งแล้ววางตำแหน่งกิ่งเนี่ยนะครับยังไม่ยังไม่ถูกต้องเพราะยังมีความเสียดายอยู่อ่ะ
สอนเอา การ
อันนี้อันนี้อันนี้ ประธานประธานใหญ่เลยในการ ทำลายหรือว่าแต่งกิ่งจัดทรงเนี่ย ผมอ่าใครเป็นคนสั่งครับป้าน้อยหรือว่าป้าใหญ่ อ๋อป้าใหญ่
อันนี้อันนี้จะอันนี้จะสอยลูกแพ้แล้ว
อ่าสอยลูกแพะ
อันนี้จะสอยลูกแพ้
เอาเอาที่เห็นเพราะว่าถ้าเป็นภาคตะวันออกตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปจะจบละแต่ว่าแปลงของป้าใหญ่
เออ ยังไม่สุกเลย
เหนือหรือว่าทางเหนือเนี่ย
ยังไม่แก่
ยังอยู่ในช่วงที่รอการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงการพัฒนาการของลูกก็มีหลากหลายรุ่นมีทั้งรุ่นพี่มีทั้งรุ่นน้องมีทั้งรุ่นหลานเหลนเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ที่แน่ๆคือถ้าเกิดเราเอาไว้รุ่นพี่พอเต็มร่างก็จะถีบถีบน้องทิ้ง
เจ้า จ้ะ
เพราะมันห่างกันมากและพัฒนาการช้าโดยเฉพาะลูกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยพัฒนาไม่สู้ลูกข้างบนอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความเสียดายนะครับเอาไว้และถ้ามันร่วงขึ้นมาเราก็ต้องมีปัญหาใช่ไหมคำถามก็จะเกิดขึ้นเอ้า ลูกร่วงลูกไซส์นี่ยังร่วงปกติมันควรจะร่วงแต่เราไว้นะไว้อยู่มันก็เลยพัฒนาการได้อยู่แล้วก็สุดท้ายก็จะร่วงอยู่ดีอ่ะอยากจะให้ดู ตรงนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เป็น รุ่นน้องนะฮะรุ่นน้องอันนี้เป็นรุ่นพี่อันนี้รุ่นน้อง ถ้าอย่างเงี้ยไว้ได้ ถามว่าโตไหมโตก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับมันก็พยายามจะจะโตแบบไม่หลุด ไอ้ตรงเนี้ยหนามไม่ไปแล้วนะครับหนามหยีแดงแล้ว ถ้าเทียบกันกับรุ่นเพื่อนๆนะครับตรงนี้ต้อง เอาออกนะฮะเอาออก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน จริงๆแล้วมันควรจะหลุดละนะครับ แต่มันก็พยายามจะโตได้แต่สุดท้ายก็คือพอโตไปก็ไม่สมบูรณ์เนื้อจะเป็นสีแบบขาวๆนะครับแล้วถ้าฝนตกจัดๆขั้วจะระเบิด นะฮะขั้วจะระเบิดอันนี้คือลักษณะของลูกที่มันแพ้ นะฮะ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้นะครับในในในจุดนี้ ในอนาคตหรือว่ารุ่นต่อๆไป แปลงแปลงของ ของของป้าใหญ่นะครับแปลงของป้าใหญ่เนี่ยถ้าเป็นตั้งลุ่มนะครับ
เจ้า
ตั้งลุ่มเนี่ยเราต้องเราต้องจบก็คือถ้ามันติดลูกมา ตั้งลุ่มเราต้องไว้จบเลยสมมติว่ากิ่งเนี้ยควรจะไว้อยู่สามลูกก็จบที่สามลูกจบ
เจ้า
บ่ต้องเหลือเผื่อนะครับ ถ้าเราจะเผื่อเราเผื่อตั้งบนได้เลยนะกิ่งหนึ่งมันควรจะไว้ห้าลูกเขาก็ไว้หกเจ็ดได้ อันนี้คือวิธีการแก้ไข นะครับ และอีกอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ การทำทุเรียนทำทุเรียนทางพื้นทางเหนือเนี่ยยังยังโยงไม่เป็น นะฮะ
บ่เป็น
ยังโยงหนึ่งเชือกใหญ่นะครับไม่เป็นแล้วก็เชือกฟางยังไม่เป็นมีแต่ เต้าลูกนะครับตุ้มลูกเอาไว้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการทำงานเนี่ยมันต้องขึ้นไปแล้วเหยียบกิ่ง นะฮะถ้าคนขึ้นไปแล้วเหยียบกิ่งถ้าเหยียบไม่เป็นกิ่งมันจะล้าแล้วเดาะนะเพราะฉะนั้นกิ่งไหนเป็นกิ่งใหญ่ที่เราสามารถเหยียบขึ้นไปได้เขาเรียกว่ากิ่งเหยียบ ให้โยงเชือกหนังนะครับโยงนะครับเป็นห่วงโยงขึ้นไปแล้วเวลาเขาเหยียบจะไม่เสียอันนี้ก็เหมือนกัน โยงขึ้นไปข้างบน
อันนี้ใจบันไดเอา
อ่าก็เป็นการแก้นะแต่ถ้าเกิดว่าเวลาผลผลิตออกเยอะๆนะ คนที่มาตัดเขาไม่ได้ใช้บันได
อ๋อ
นะครับเขาจะขึ้นไปเหยียบ
อ๋อ
มือมีดจะขึ้นไปเหยียบเพราะฉะนั้น
อ๋อนี่ต้องเราต้องโยงกิ่งทุกกิ่งไว้เลยนี่เนาะ
จะเสีย กิ่งใหญ่ให้โยงเชือกเชือกหนังเอาไว้นะ
อืม
เชือกหนังสีขาวๆอ่ะเขาเรียกว่าเอ่อ
มันทนได้หลาย
มันกึ่งผ้ากึ่งผ้ามันจะไม่ใช่พลาสติก
มันมัน
อ่าเป็นผ้านุ่ม
มันมันทน ทนได้หลายปีกะ
เป็นคล้ายไนล่อนหรือเปล่าครับ
ๆอ่าไนลอนข้างในจะเป็นเส้นเอ็น
อ่า
อ่า ผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรนะ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นเขาใช้อยู่
ครับ
อ๋อ
มันจะอยู่ได้สี่ปีนะครับสามปีสี่ปีอยู่ประมาณนั้น
แล้วเราต้องทำเป็นตำบ่วงไหมครับที่เอาสายยางมาคล้องไว้ก่อนไหม
ถ้าทำได้ดีถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไร
เออ
เพราะเรา <coughs> เราเราไม่ได้มัดอย่างนี้เลยนะครับเราคล้องนะครับเราคล้องขึ้นไปแล้วก็ไปมัดข้างบนเนี่ยมันจะเป็น
อ่ามันจะมีวิธีการมัดของมันอยู่ครับ
ใช่พอ
ผมเห็นอยู่
พอมันโตขึ้นมาอ่ะมันแน่นตรงนี้ใช่ไหมก็ขยับมานิดนึงขยับเข้าขยับออกได้
อืม
อ๋อคือถาวรเลยใช่ไหมครับ
ถาวรเลยเอาจนเชือกผุ ส่วนลูกนะครับที่มันออกตามกิ่งคอสองเล็กๆเนี่ยเอาเชือกฟางมาโยงเอา
อ๋อ
นะครับหรือว่ากิ่งกิ่งเล็กๆน้อยๆวันหน้าแล้วก็เอาเชือกฟางมาโยงเอาพอเสร็จแล้วค่อยเก็บเชือกฟาง
อ๋อ
นะครับ
อันนี้อันนี้เขาขาด
อันนี้จะดี แบบนี้เรารู้
โยงกิ่ง
เวลาเราทำเองอะรู้แต่เวลามือมีดมาตัดมันไม่รู้
เออ อ๋อ
มันจะขึ้นไวมากเหยียบหักเปาะเอ้า
ใช้เวลาแล้ว
อ่าเรียบร้อยเลยจบละหลังดอกก็จบละนะ
อ๋อ มันจะลดมันจะ
อ่าแล้วทีนี้กิ่งข้างล่างนะครับแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ากิ่งข้างล่างต่อให้มีดอกก็ไม่ค่อยติด
บัดบัดติด
ให้ตัดออกเปิดโปร่งข้างล่างให้มันโล่งให้ลมโกรกได้สบาย
อืม
ทำไมข้างบนมันถึง ติดดีรู้ไหม เพราะข้างบนน่ะลมมันโกรก เกสรตัวผู้มันแห้งแต่ข้างล่างมันระอุด้วยความชื้นเกสรตัวผู้มันแห้งช้า
อ๋อ
นะในระยะเวลาที่มันผสมเกสรก็คือตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะครับมันมีความชื้นระอุขึ้นมาโดยเฉพาะบนเขาของเราเนี่ยมันจะเป็นหมอกเป็นเหมยขึ้นมา เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยลมโกรกมันแห้งได้ข้างล่างต้องเปิดโปร่งให้ลมมันโกรกได้นะครับกิ่งไหนที่มันย้อย
ว่า บ่เป็นแล้วต้องลง
นะครับต้องสอยออก นะฮะ
ปีหน้าว่าจะเอาดอกช่วงเดือนไอเดือน
อืม
มกราเริ่ม
อาจารย์
เริ่มมกรา
เบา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 เจ้าละ
อันนี้อันนี้ผมว่านะไว้สักเช้ากิ่งพอนะมันได้กินนักล่ำเนาะเนี่ยเนี่ยต้องออกมาแล้ว
นี่ข้างล่างข้างล่าง
เออเนี่ยกิ่งจะอันจะเอาขวางนะเนี่ยเอ๊ะเนี่ย
ข้างล่าง อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาออกมานะ
โน่นนะกิ่งที่
กิ่งมันกิ่งดิกิ่ง
ชี้เข้าไปที่อยู่ข้างในอ่ะเอาออก
กิ่งหมีเต้าเนี่ย
ครับ
กิ่งหมีเต้านั่นน่ะกำนะเอาออกมาเลยไว้สักเช้ากิ่งเหลียเบอร์แล้ว
อ่า แม่น เสียดาย เท่ากับเสียหาย
เสียหายนะ
<laughs>
ผมเขาจะเสียดายของ
เออเสียดายมันงามแล้วเนาะ
เออบ่ได้ผลประโยชน์อย่างมาเลยปล่อยทิ้ง
นะป่อ
เออ
ไว้
ใบมันใบมันงาม
ครับ
นะบางกองมันออกดอกมาดอกมันก็มันออกก่อน
อันนี้ต้องออกเนาะ
ใช่
อ่ากิ่งน้อยๆเนี้ย
อันนี้ก็ต้องออกนี่นะ
มันมันจะออกก่อนแล้วเขาทำให้เขาเสียดายแต่ที่แน่ถ้าเกิดเราเขารู้ว่ากิ่งประมาณเนี้ยหนึ่งแขวนลูกได้น้อยนะสอง
วนไปแถม
มันอยู่ตรงในลบแสงบัง
หักกิ่งลำไปเนาะ
เออ
แสงนะครับมันไม่ค่อยดีเขาไปเขาสู้เขาไปเลี้ยง
อันนี้รุ่นใหม่กันออกออกนั่น
กิ่งที่มันใหญ่ๆอันนั้นจะดีกว่า
รุ่นใหม่ก็ได้
นะครับแล้วก็ต้นมันจะ
เด็ดเด็ด
มันรุ่นแรกมันบ่มีเลยเนี่ย
โปร่งตัว นะครับลมมันโกรกได้นะ
เอาไปขายขายนะ
ดอกหลวงดอกหลวง
อาจารย์
แต่ยอมรับว่า
ดอกหลวง
รุ่นใหม่เนี่ยอาจารย์
ทำใบได้สวยมาก
ไว้ไอ้พันดูใบพันดูใบ
พันดูใบ
ตันดูใบ
เออ
ไม่ได้ดูลูก
บ่ได้ดูเลย
อาจารย์พอมันมันดอกมาเป็นลูกมามันก็ร่วงร่วงร่วงพอมันตอนนี้รุ่นสุดท้ายนี่
ครับ อ่า อ่า อ่าตะกี้ผมผมหาละหาละหาไหนก็ นี่
ไม่แต่แต่ถ้าทำทำช่วงที่ว่า
นะ อันนี้สมมุตินะ
เออ
สมมุติว่ามันมันเป็นช่วงนะฮะเป็นช่วงที่ติดลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ มันหนาวเรา ต้องทำหลัง
พร้อมกันตึงมดเลยนะครับพร้อมกันตึงมดเลยแน่นอนนะครับอันนี้อยู่ปลาย ปลายกิ่งนะครับ อ่าถ้าถ้าติดที่กิ่งใหญ่โอเคได้
นี่เนาะไปด้วย
นะกิ่งนี้ออกไว้ลูกหนึ่งได้ทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยหันก่อนนะครับ
ไม่ชุดนี้ได้ ชนเนาะ
มันจะหูเลยว่า
นะครับเราที่แคนาดา
มันจะหูเลยว่ากิ่งเนี้ย ลูกตรงสวยนะครับ
เออ
อันเนี้ยน้อง
เจ๊กับไปสองอันนะ
ออกเลย
นะครับ อันเนี้ยไปบ่ได้
เออ
อันเนี้ย
ขวามัน
ไปบ่ได้เพราะพิษรุ่นนะครับอันนี้จะไปได้เหมือนกันแต่
กิ่งน้อย
กิ่งมันน้อยนะครับต้องเลือกสเปคก่อนเลือกสเปคว่าเอออันเนี้ยทรงสวยเน
เออ
เนี่ยห้ามเสียดายแม่ดูพอดีดูขนาดกิ่งด้วย
อะสามสี่ห้าภูเนอะห้ามเสียดาย นะครับ
อันนี้ตึงบทตอนหลังนี่ตึงบท
ไม่ใช่ว่ากิ่งต่อแดกก็จะไหวต่ออันนะ
อ่า
บอนี่ตึงบทสนมันได้ตึงบทได้แต่ง
ครับ อ่ะทีนี้นะครับ กิ่งเนี้ย
มันไส้นะคะ
แต่แต่แล้วมันก็ไว้บ่ได้นะ
เออ
นะครับไว้บ่ได้นะครับ
ตึงบทสนมันตอน
อ่ะ
ไม่ได้
นี่นะ
ต้องดูว่าภาพรวม
จริงๆไม่ได้ออกเลยครับเลย
ภาพรวมหนึ่ง อ่าสอง อันเนี้ยถ้า
อันนี้มันตึงบ่อยู่แล้วเพราะว่ามันอันนี้ออกมานี่ละ
ถ้าบ่ยงบ่อุ้ม นะครับ มัน <laughs> จะได้มันก็ตึงรุด
มันตึงบ่มันตึงบ่หลอดแล้ว
อ่า
นี่นะ
อันนี้ก็บ่ได้นะครับบ่ได้
เออ ฮะ
เด้งแกเด้งแก
บ่ได้ นะครับ
เออบ่บ่เร่งแล้วบ่ยากละ
นี่นี่นี่ ไม่ไม่ใช่นั่นแกเราฉีดไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
เราจะขอบ้านจะบอกโอ้ย
มันกลางแก่เลย โดยใบเท่าเนี้ยมันไม่โตแบบนี้
อืม
อ่ะทีนี้มาดูมาดูกิ่งตังลุ่มครับ
เนี่ยตั้งรูปเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวพอด้วยกันไปไปพอด้วยกันเนี่ย
อ่า ถูกไหมนะครับเอาเดี๋ยว
เนี่ย
อ่ะ
ครับ
มาดูกิ่งตังลุ่มนะครับติดมาในจังหวะที่มันติดเรามีความรู้สึกว่าเออดีใจที่มันติดละนะครับ
ชื่นชมละชื่นชม
ชื่นชมชื่นชมชื่นชมมันเมินนะครับ สักกรรมมันจะทิ้งนะครับลูกสวยขนาดไหนมันกับบะเหลืองของเขานะเพราะมันอยู่ตังลุ่มตังบนมันติดไปละหันก่อน
อืม
มาปีแล้วนะ
นะครับเพราะฉะนั้น ต้องเร่งนะครับเพื่อโวยนะครับต่อเพื่อมีขนาดไหนเขาก็เหลือไว้บ่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่แต่อันนั้นรอด นะครับอันนั้นรอด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นรุ่นเดียวกัน
ออกเลยลูก
เป็นรุ่นเดียวกันทุกกิ่งมันออกรุ่นเดียวกันหมดมันบ่มีปี้บ่มีน้อง
ออกเลย ไอ้ก็มองออกเลยเป็ดๆออกเลย
มันต้องจบนะครับกิ่งเนี่ยมันต้องจบ ไว้ตั้งลุ่มน้อยบ่เป็นหนังตั้งบนเฮาไว้นักได้แขวนเพื่อเน้นบนเป็นหลักตั้งบนทรงดีทรงสวยแต่ตั้งลุ่มนะครับเน้นอยู่
เด่นบน
เน้นอยู่เน้นรอดเน้นมีกู้กิ่ง นะครับกิ่งนี้อาจจะได้แค่ลูกหรือสองลูกอันนั้นลูกสองลูกอันนั้นลูกนึงอันนี้ลูกนึงอันนี้ลูกนึงแต่ตั้งบนนะเผื่อตั้งบนนะทรงสวย
สองลูก
ข้างล่างเลือกทรงสวย สวยบ่สวยถ้าจ้าจะบ่อยู่ เน้นอยู่เป็นหลัก
เรียนอยู่เป็นรัก
อ่าเน้นอยู่เป็นหลักนะครับ อันนั้นก็บ่รอดอ่ะนะ
เปิดบอล
ครับ
ออกเลย
ดึงเลยอ่า
อันนี้อาจารย์นี่นี่หรอนี่หรอนี่
ครับ
โอ้ปลายปลายเลยบ่เหลือแล้ว
อ่า
นี่หรอนี่หรอ
ครับ
ไปตั้งบ่เหลือ
ปลายปลายบ่เหลือละ
นะครับอยู่กิ่งน้อยตั้งบ่เหลือ อ่า อ่า นั่นแน่นั่นแน่ อ่าลูกเดียวลูกเดียว อ่า นั่นนะ ได้อยู่
ฉีกนะครับ
ครับ ส่วนในเรื่องในเรื่องโรคทางใบเนาะของของป้าใหญ่
อันนี้จะมีอันพี่จักรจันทร์เข้าละนี่
ครับ อ่ามีมีเพชรจักรจันทร์ซึ่งบ่บ่บ่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้าดูจากประวัติใบนะเอาเอาอยู่นะครับ สองก็คือในเรื่องของลาจุดสาลายก็เห็นมีบางต้นนะครับนี่นักอยู่นะเขาพ่น copper ก็หายนะครับลาจุดสาลายพ่น
อืม
copper ก็หาย
เปิดเดี๋ยวนี้ผลได้อยู่ก็จะ
อ่าตอนเนี้ยพ่นได้อยู่เพราะเรายังยังบ่บ่ได้ตัดทุเรียนประเภทว่าส่งออกนะครับเราตัดขายในพื้นที่
เจ้า
แม่นก็พ่นได้อยู่นะครับพ่นใบได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผลผลิตเรามีนักเราต้องตัดเข้าลงนะครับ copper ห้าม
เจ้า อืม
ครับเพราะมันจะเป็นคราบ
เจ้า
นะฮะ อ่า
นี่ใบบ่ได้ผลมาเหมือนแล้วนี่
อ่าโอเค เรื่องใบบ่มีปัญหาอะไรแดงดูจากประวัติใบก็
ใบงามเป็นว่าใบงามเหมือนนั้นชุดยอดละ
ก็บ่เป็น
เออ
ตัวนี้นะ
นะครับ
ดูพันดูใบอ่ะ
เออ เออตัวงาม
ใบงาม ทำใบดีนะแต่หนึ่ง
จริงหลาย เทียบ จริงหลาย
ยิงเยอะ
เปิดตั้งลุ่มฮือโปร่ง
เจ้า
ตัดตั้งลุ่มฮือโปร่งที่ลงมันโกกได้แล้วกิ่งไหนที่มันอยู่สูงก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้โยงเชือกมันทำให้มันมันย้วยลงมาแล้วทำให้ตั้งลุ่มอ่ะมันอัพ
อืม
นะครับโยงเชือกขึ้นไปโยงเชือกขึ้นไป
นี่บ่ได้โยงสักกิ่งกำเตียนี่โยงเจือกไอ้
อืม ครับ
จะลูก
กิ่งนี่นะ
อ่า
จะแพ้มาโยงให้หมอ
เนี่ย โอเค เอาละครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมสวนป้าน้อย ป้าใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะดูเอานะครับแล้วก็ป้อป้ออย่าง
เล็กครับ
ป้อป้อป้ออดิเรก
เล็กเล็กเล็ก
ป้อเล็ก เล็กน้อยใหญ่นะครับ
เออ
ออสไม่มียิ่งใหญ่เลย เล็ก สั้น น้อย
น้อยใหญ่
มีคนเดียว
เออ
ใหญ่มีคนเดียว
ไม่ใหญ่คนเดียว
มียายคนเดียว
ภาพรวมสวนที่นี่นะครับจังหวัดน่าน อำเภออำเภอเมืองเนาะ
ครับครับ
อำเภออำเภอเมืองนะครับเป็นแปลงแรกๆเลยสภาพรวมดีมากทั้งใบนะครับในเรื่องการจัดการในเรื่องแมลงเรื่องโรคถือว่าดีมากแต่จะติดปัญหาในเรื่องของช่วงดอกเนาะช่วงดอกบาน ก้าวเข้าสู่หางแย้ร่วงนะครับแล้วก็ช่วงติดลูกไซส์นี้มีปัญหาเรื่องใบแล้วก็ลูกร่วงอันที่สามในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการวางตำแหน่งการเลือกลูกนะฮะอันเนี้ยยังพลาดอยู่
ใบ
แน่นอนไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะว่ามือใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์เมื่อไหร่ความ ชัดเจนหรือว่าความเหี้ยมในการแต่งลูกก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะป้อก็จะใจเด็ดขึ้น แม่งก็
เสียดาย
ใจป้อม
อ่าเสียดายนะครับ
เสียดายว่ามันมันน้อยมันบ่หลาย
อ่า
มันเหลือบ่หลายเขาก็เอาออก
เอาไว้ให้น้อย
แต่ว่าเธอเสียดาย
เออเอาออกน้อยก็
อ่า
มัน
เป็นเคเป็นโบอีกละอีเนี่ย
แม่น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 ครับ
เออเขาก็คิดไปหลายอย่าง
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าต้องรักษาหางแย้ให้มันได้นักๆเออสีเนื้อนะครับจุดจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นมูซันคิงนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนนะครับในพื้นที่ตรงนี้ได้ข่าวว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยแท่แร่ธาตุโพแทสเซียมเนาะเพราะเป็นพื้นที่บนเขาแต่ยังขาดกำมะถัน
สีตัวสีเนื้อสีเนื้อในตัว
กรรมฐาน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้นั่นก็คือตัว กำมะถันและก็แคลเซียมที่มาจากยิปซัมนะครับลงยิปซัมบ่อยๆแล้วตามด้วยปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยจะช่วยในเรื่องของสี นะสี
เป็ดลอยนี่เขามันมันกาอย่างนี้เขาจะใจ
ปุ๋ย ปุ๋ยซัลเฟตร้อยก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยกระสอบน้อยอ่ะนะฮะถ้าบ้านเฮาฮู้จักกันดีก็คือเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยม้าสิงโต
อ๋อ มาสิ
นะฮะปุ๋ยม้าสิงนะฮะปุ๋ยเอ็นเทคปุ๋ยโนวาเทคปุ๋ยคอมโป
โนโนวาเทคเคยไปแล้วเคยซื้อมาเคยซื้อมาใส่
อ่านั่นนะ นะครับสิบสองสิบสองสิบเจ็ด
เราใส่ช่วงนี้ได้ก็จะ
ใส่ช่วงที่ลูกมันใหญ่นะครับ ไซส์ประมาณนี้ประมาณแปดสิบวัน
สิบสองสิบสองสิบเจ็ดเนี่ยนะ
ปี
แม่นครับ
อ๋อ
สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นเนาะปีก่อน
ซาวเอสเจ็ดเจ็ดบะใจนะครับต้องเป็นสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดตัวหน้าตัวหน้า
อ๋อ อันนี้ยังใส่ได้อยู่เกี่ยว
ตัวหน้าน้อยแล้วก็ตัวท้ายๆเนี่ยมันหนาๆไว้
อืมอันนี้
ใส่ได้กะใส่ได้เลย
แปดสี่สิบสองใส่ได้อยู่นี่
แปด สี่ สิบสองใส่ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยถ้าเป็นปุ๋ยซัลเฟตนะสิบห้า
ช่วงนี้นะ
ห้า ยี่สิบ
อ๋อ
นะของกลุ่มที่เป็นซัลเฟตร้อย
อืม
อย่างเช่นของ
ดอกจิกได้
โนวาเทค ดอกจิกดอกจิกดอกจิกบะใจ
สามมันบ่มีบ้านเฮา
ดอกจิก
เรา
อ่า ไปหาที่ ลองไปหาที่เชียงใหม่
อ๋อ
อืม
อืมปุ๋ยซัลเฟต
เขาจะไม่เขาบ่อย
ครับ แล้วก็
นี่สาวสามจะเข้าอีกสาวสองเขาจะไม่อ่ะ
อ่าลากมาสักสาวกระสอบสิบกระสอบใจได้ผมใจแค่สองรอบก็ได้ตัดละ
อืม
นะครับ
นี่นะ
อ๋อตอน
อืม
เอาเดี๋ยวไปพอทางไหนคนทาง
นี้เขาใส่ได้อยู่ก็
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ไหนพุ่น ไปพอทางไหนพุ่นมันจะมันจะอายุจะได้หนักกว่านี้หน่อย
อ่าไปกะไปกะครับ
ไปนี่ไปไป
เดี๋ยวกำเดียวก่อน
โอ้จะไปแล้วนะ
เดี๋ยว
จะปิดรายการเปิดจะปิดนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาก่อน
เออ
เดี๋ยวลา เอฟ ซี ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลึกแล้วก็ บอกหัวจะไปก้นตรงไหนก็บอกหัวเนาะ <laughs> เอาละครับ เราทั้งสี่ท่านนะครับเดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปแปลงที่ลึกกว่านี้นะครับซึ่งมันก็ยากในการถ่ายทำเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเป็นช็อต
เจ้า
tie-in เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเราทั้งหมดก็ขอลา เอฟ ซี กันไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าหรือเจอกันในช่วงประชุมครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าเจ้า
สวัสดีครับขอบคุณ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 ครับ